การสร้างกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย Google Meet การสร้างกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย Google Meet ขั้นตอนแรก คลิกแถบเมนูสตรีม คลิกแชร์ข้อมูลบางอย่างกับชั้นเรียนของคุณ จากนั้นให้ผู้สอนทำการระบุรายละเอียดของกิจกรรม เช่น การแจ้งการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Meet คลิกสัญลักษณ์รูปเฟือง จากนั้นเลื่อนแถบลงมา คลิกลิงก์ Meet เลือกคัดลอก ระบบจะทำการคัดลอกลิงก์ Meet คลิกเพิ่ม เลือกลิงก์ คลิกขวา วางลิงก์ Meet ที่ได้ทำการคัดลอกไว้ คลิกเพิ่มลิงก์ จะปรากฏลิงก์ Meet ที่เพิ่ม คลิกโพสต์ ระบบจะทำการโพสต์ลิงก์ Meet หน้าจอจะปรากฏกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย Google Meet ที่ได้ทำการสร้างไว้ในหน้าสตรีมของผู้สอนและผู้เรียน